ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับกับบ้านดอนขวางครับ
ครับ
คุณสมบุตรศรีนา นะครับ เรามา เรามาเรียนรู้การ graft นะครับ เผื่อใครซื้อต้นพันธุ์ไปแล้ว graft ไม่เป็น <laughs> มันก็ อุ้ยจะทำยังไงเว้ยอะไรเงี้ยไปเห็นเขาเขาเขาชอบเขาสวยๆงามๆแต่ว่าเต็งทำไม่เป็นก็บางทีขาดทักษะบางทีก็ทานมันเสียอารมณ์แล้วก็ไม่ชอบ ทัศนคติก็จะเปลี่ยนไป แต่ถ้าซื้อไปทำเป็นเออชอบก็มาซื้อมาหานะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เราเลือกตอที่เมื่อกี้คลิปที่ผ่านมาเราเลือกตอตอแบบไหนสมบูรณ์แล้วอ่ะแล้วอีกทีหนึง
อ่าแบบนี้แบบนี้
แบบ
ต่อกราฟได้ขนาด
อันนี้ตอกราฟอันนี้ยอดเนาะ
ครับ
อันนี้ทั้งโคนแต่นี่เราจะถามแล้วเตี้ยกว่านี้ต่ำกว่านี้ได้ไหมเออสักขนาดสักขนาดนี้ได้ไหม
ใช่ ได้ ได้ ได้ครับ
ก็ได้
ได้ได้
แต่ต้นมันอาจจะ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบว่า
แล้วแต่ภาชนะด้วยไหม
แล้วแต่ภาชนะและพื้นที่ที่เราจะเก็บ
อ๋อแต่อันนี้เรายกตัวอย่างเอาอะไรนะเรียกอะไรกระถาง
ใช่ กระถาง
กระถางพอกราฟเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ภาพรวมพอกราฟเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็มาใส่นี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอาดินใส่ใช่ไหม
ดินใส่ ต้องเอากากมะพร้าวรองพื้น
กางผ้ารองพื้นก่อน แล้วก็
แล้วเรายังเอานี้ใส่
แล้วเอาดินล่ะ
ดินเอานี้ใส่ตั้งปุ๊บแล้วก็ดินใส่
ใส่ แล้วก็รดน้ำเก็บไว้
น้ำไม่ต้องรดครับ แล้วก็เอาดินใส่ปุ๊บแล้วก็เอากากมะพร้าวใส่ด้านบนอีกรอบหนึ่ง
ฮะ อ๋อกาบมะพร้าวดินกาบมะพร้าว
ครับ ครับ
แล้วก็
ทิ้งไว้ประมาณสามถึงสี่วัน
ทิ้งไว้ ทิ้งในร่มแบบเนี้ย
ครับ แล้วก็ให้แล้วค่อยรดน้ำ
รดน้ำไว้ในร่มหรือไว้กลางแดดหรือว่ายังไง
ไว้ในร่ม
ไว้ในร่มเลย
เพื่อ ไม่ให้คือเราไม่รดน้ำเพื่อไม่ให้แผลเปื่อย
อ๋อ ไม่ให้แผลเปื่อย
ครับ ไม่ให้มันเน่า
อืม ทีนี้มันก็จะ
เหมือนให้ต้นมันคายน้ำอยู่ในตัวของมัน
อ๋อโอเคโอเค อ่ะ อันนี้คือขั้นตอนการโทรศัพท์อ่ะรับโทรศัพท์กันเลยรับเลย
ยังกับข้อความ
อ่ามาเอาสมาชิกมาแล้วโอเคครับ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็มา อ่ะ อันนี้ต่อเลือกที่สมบูรณ์แล้วเนาะ
ต่อ ครับ
ใครใครไม่ไปเดี๋ยวไปไข่อยู่ตรง
เอาตอนนี้ อ่านั่งนั่งนั่งโอเคโอ้ มีสมาชิกมาด้วยไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นเพื่อนบ้าน <laughs> อ่ะเอาตอไหนแบบไหนไอ้อะไรกิ่งเขาเรียกกิ่งอะไรไอ้อะไรนะเขาเรียก
นอนอนอ
เอาไปเอาไปไกลๆเอาไปไกลๆ
นอเขาเรียกนอ อันนี้ตอพันธุ์เขาเรียกตอเขาเรียกตอเฉยๆนะ
นอ ต่อพัน
ไปเอามันไปฟิว
ตอพันธุ์ตอกระบองเพชรเนาะตอ
ต่อพัน ครับ
เดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้เขาไม่ได้
สามเหลี่ยม เอ่ออันนี้
เอามาไปเอามาไป
อันนี้เราก็จะบิด
อ่าเออวิธีการ วิธีการ อ่า มาส่องใกล้ๆหน่อยบิดยังไง
อ๋อหน่อใครมา
มันมีตั้งหลายนะหรืออะไรแต่แต่เราจะเลือก
นี่ครับ อ่าแล้วเราก็จะบิดออก
อ๋อของใครมา หนึ่ง เนี่ย
มันจะบิดยังไง
เอามาเอา ของใครอ่ะ
แป๊ก
อ๋อ
นี่เราก็จะได้มาแล้ว
อะไรตัวนี้เนาะ
ไอของใคร
หนีหนีหนีก่อนจะทำให้ดู
ของใคร
เดี๋ยวทำให้ดู
ของ
หนีก่อนหนีก่อน
อืม
อ่า เคยทำไหมลูก เคยทำไหม
อืม
อ่า อันนี้เราเลือกอันไหนก็ได้ใช่ไหมอันนี้อันนี้
ใช่
ของใคร
อันนี้หน่อเรียกหน่อพันธุ์อะไร
ไม่รู้กูไม่ได้มาดู
ไอ้ multicolor
อะไรนะ
multicolor
multicolor อันนี้ราคาดีไหมเอ้ยเฉพาะตัวนี้
ถ้าขายก็จะประมาณกระถางละสี่ร้อยห้าร้อย
ทั้งหมดนี่เนี่ย
ครับ
สี่ร้อยห้าร้อยประมาณประมาณณตอนนี้เนาะ
ครับ ประมาณ
อ่าหมายถึงติดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ลูกออกแล้วแบบนี้
ลูกออกแล้วแบบนี้ อันนี้ถือถือ
เพราะว่ามันเพราะมันมีไอ้ลูกเยอะ เขาสามารถไป
ลูกเยอะ ต่อขยายพันธุ์ต่อได้อีก
ไป ต่อยอดได้
อืม แบบนี้มันออกดอกไหม
มันก็ออกดอกครับ แต่มันส่วนมากเขาจะกราฟอย่างเดียว ไม่ผสมเกสร
อ๋อ
ว่าของ
กราฟ
เอาไว้สวย
ใคร
โอเคครับ อ่ะรูปรอชื่ออะไร เคยเคยกราฟไหมเคยเคยพ่อกราฟไหมลูก
ห้าคือกา
เคยกราฟอ่ะมาส่องใกล้ๆลูกอ่ะมาตอนนี้มาดูส่องใกล้ๆไอพ่อจะทำวิธีการ
นี่ เราก็จะ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช้ไม่ได้ครับ เราก็ทิ้ง
อ่ะ อ่า ตัดชัวตัดตรงแล้วตัดเฉียง
ตรงก่อนครับ
ตัดตรงก่อนปุ๊บอ่า
ปึ๊บ
ดูใกล้ๆโค้ดใกล้ๆเลยอันนี้เดี๋ยวให้ชาวบ้านเอ้าเสียงเสียงนี้อ่ะเสียงอ่ะเสียงนี้อ่ะให้เสียงให้กล้องดูหน่อยนะครับ
เราก็ตั้งองศามัน
อ่า
ปาด
ชั่วเดียวเลย
ครับ
กึกกักกึกกักได้ไหมแบบชึกชึก
แผลมันช้ำ
อ๋อแผลมันช้ำ
ปึ๊บ
อ่
ตัว
ได้
ใคร
า
ได้ขนาดแล้วเราก็จะมันจะมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ตรงกลางเนี่ยครับท่อ
เอาตรงกลางไงเนี่ย
แบบภาษาบ้านเราก็แกนมันแกนแกน
อ๋อแกน
อ่าใช่เนี่ยท่อน้ำเลี้ยงมันปึ๊บ
มองมองเห็นอยู่เนาะมองเห็นอยู่เนาะโอเคครับ อ่า อ่าตอนนี้
แล้วเราก็อันนี้
อ่าอ่าโค้ดโค้ดโค้ดเออโค้ดให้พ่อดู อ่าโค้ดดู
ปึ๊บ
อ่า ปัดปัดตรงรอย
ปาดตรงใต้มันปึ๊บ
ข้างล่างปุ๊บ
มันก็จะมีท่อน้ำเลี้ยงเหมือนกัน
อ๋อ ตรงนี้มีท่อลำเลียงเนาะ
เนี่ยครับมันก็จะมีท่อน้ำเลี้ยง
อืมแล้วก็ท่อลำเลียงมาชนกันว่ากันเถอะ
ใช่ ท่อน้ำเลี้ยงมาต่อให้ตรงกันปึ๊บ
ปึ๊บ อืม
ตรงละ แล้วก็ติดเทป
เทปเทปเทปใส
ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้ตรงอันอันทางเหนียว
ครับ
อันนี้ก็ทางเหนียว
เหนียว
อ๋อ
อันนี้ไม่เหนียว
ตรงนี้ไม่เหนียว อ๋อ ตรงนี้ไม่เหนียว
ใช่
มีเหตุผลไหม
เวลาเราติดแล้วปุ๊บเวลาเราดึงออกมันจะไม่ติด ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ติดหัวหัวจะไม่หลุด
อ๋อ จะไม่หัว ตรงนี้จะเป็นเหนียว เหนียว แต่ข้างหลังนี่ไม่เหนียวเลย
อ่า
เพราะมันเป็นข้างหลังเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ล็อก
อืม เดี๋ยวคุณจำให้ อ่า ปึ๊บ
ล็อกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
ล็อกไว้
อืม ทำได้อัน
แค่นี้ครับ
ปอ
ปึ๊บเสร็จแล้วครับ
เสร็จละ
พ่อของ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสี่วัน
ต่อใคร พ่อ
ทิ้ง
ของใคร
หรือวัน
อย่าบอก
ทิ้งทิ้งไว้แบบนี้ต้องนอนไว้แบบนี้ใช่หรือ
อย่าบอก
ใช่
หรือว่าเราใส่อะไรกันหรือใส่กระบะไว้แบบนี้
ของผมลืมแล้วติดก่อนไปเอาไปเอาไปเอาเก้าอี้สีชมพูมาให้พี่หน่อย
ใช่ไหม
เมื่อย
มัน
หรือหรือยังไงหรือวางไว้ยังไง
วางไว้เรียงเฉียงเฉียงก็ได้ครับ
เอาหน้าวางไว้ก่อน
ทิ้งเชียงไว้ก็ได้
ครับ
แล้วก็ต่อเป็นเป็นแพร
ใช่
สักสามสี่วัน
จะทิ้งไว้สามสี่วันให้หัวมันติด ให้เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อมันจะติดกับไอหัวด้านบนครับเนื้อเยื่อของตอ
อ๋อให้ติดกัน
อ่า มันจะประสานกัน มันจะติดกันท่อน้ำเลี้ยงมันก็จะติดกัน
อ๋อไม่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำไม่จำเป็นต้องมีดินเพราะมันมี
เสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บสี่วันปุ๊บเราก็มาแกะเทปออก แล้วเราก็มาแกะเทปตัวนี้ออก
ฮะ แทงว่ามันติด
ติดแล้วสี่วันขึ้นไปติดแล้ว
ชัวร์นะ
ครับ
อ๋อเหรอ
สี่วันติดปุ๊บเราก็มาลงกระถาง
อ๋อตอนนี้ลงกระถางก็เหมือนเหมือนมาบอกเมื่อกี้เอาอะไรใส่นะ
ใช่
เอา
ดินกากมะพร้าว
เอาดินนี่ครับอันนี้ตัดอันนี้เรียบร้อยเนาะเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอาอะไรใส่ เอาดินใส่
เอาดินใส่
เอาดินใส่ เอากาบมะพร้าวกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวไอ้ที่เขาสับแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ย
อ๋อที่เขามีขายเนี่ยไอ้เราก็ไปซื้อมาก็ได้เนาะ
ครับ
หรือทับเองก็ได้เนาะ
ครับทำเองก็ได้ซื้อมา
แล้วก็ไปใส่แล้วก็
เสร็จ แล้วก็ดินใส่ปุ๊บแล้วเราก็เอากากมะพร้าวมาแบบเนี้ย มาใส่
ใส่ทับอีกทีหนึ่ง
เพื่อให้เวลารดน้ำดินไม่กระเด็นออก ครับ
อ๋อ
ใส่แบบนี้ ใส่ใส่ใส่
อืม
ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรา
อืม
เสร็จแล้วก็เข้าไปอนุบาลไว้
อนุบาลใส่ในโรงเรือน
ในโรงเรือน อันนี้จะเป็นโรงอนุบาล
อ่านะลองสองนั่งสองนู่นโรงอนุบาล
โรงอนุบาล
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ
โรงอนุบาลมันจะต้องติดสแลน
อิสแลน
แบบดึงสแลมไม่ให้มันร้อนจัดนะครับ ถ้าร้อนจัดปุ๊บตัวนี้มันจะเปื่อยหัวพวกมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่มันจะเปื่อย
อ๋อ ก็เรารดน้ำบ่อยไหม
อาทิตย์หนึ่งสองครั้งเหมือนกัน
อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
แต่ห้ามโดนตัวนี้ให้โดนแค่เฉพาะตรงนี้
ถ้าถ้าเราตรงนี้ถ้าทิ้งไว้เป็นเดือนได้ไหมไอไอตัวนั้นไม่ต้องแกะได้ไหม
ทิ้งไว้ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันจะถ้าเราไม่ลงกระถางมันจะเหี่ยว
อ๋อ แต่ต้องลงกระถาง
ต้องลงกระถางไว้
อันนี้แกะเอาไว้ก่อนก็ได้
ได้ได้เลย
กันกันไม่ติดนะ
ครับ
ความหมายมือใหม่นะสมมติว่า
ใช่ได้ได้เอาไว้ได้ไว้ได้
สามสี่ สามสี่วันเนี่ยโอ้ยไม่ติดดอกไม่เคยทำอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็ติดไว้อ่าแล้วก็ไปทิ้งไว้ในโรงเรือน ตอนนี้ยังมีมีเพื่อนๆมันอยู่ไหม
อันนี้นะครับ
ไอ้ไอ้ที่เอาอนุบาลมีอยู่ไหม
เต็มเลย
มีอยู่ครับเต็มครับ
อ่าลองลองไปดูหน่อยไหมเดี๋ยวไปไปไปดูเฉยๆไปดูไอ้
ก็รอ
อ่ะอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องปลูกก็ได้อ่าโอเค มีโอ้คุณใส่กุญแจไว้เนาะไม่เป็นไร
กุญแจมีกุญแจอยู่ครับ
โอเค อันนี้เสร็จแล้วก็ไปวางไว้ทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็รดน้ำธรรมดาเนี่ย
ครับรดน้ำปกติ เพียงแค่ว่าอันนี้มันจะกันความร้อนมากกว่าไอ้ตัวนี้ ตัวนี้มันจะมันแข็งแล้วต้นมันแข็งแล้วเราก็จะอันนี้มันจะร้อนหน่อย
อืม คือก็ใส่โรงเรือนซึ่งเอาไปดูตัวโรงเรือนกันเลยไปโรงเรือนอ่าโรงเรือนนี่มันก็
รอใครอะพ่อ พ่อรอใครเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอ่าอ่ามาดูอันนี้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติก อันนี้ก็ประตูแสแลนอันนี้ล็อกไว้ กันหมูม้ากาไข่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวของจะพังก็อยู่ก็มองเห็นอยู่ก็พื้นครับอันนี้ก็เป็นสแลนป้องกันหนูเข่าเนาะ
แต่ก็ยังมีเข้าไปได้
จริงไงเนี่ย
ครับ
หนูเข่าไปได้
หนูตัวเล็ก
อืมมันไปมันไปหมุดดินไปขุดดินเลยเนาะ
มันเย็นครับมันจะเข้าไปมันเย็น
ลักษณะ
อันนี้โรงอนุบาล
อ๋อ
อันนี้อาหารอันนี้อาหารเสริมหนูเพราะหนูมันจะเข้ามากินหัวไม้
โอ้ เอามาดูครับ ดูของดีครับ นี่ขนมแล้วก็มีไอ้อะไรนะไอ้ที่ดะจับหนูเนาะ
ครับ
เออ ที่นี่โอ้เพียบเลยเดี๋ยวตกกันมาเดี๋ยวดูลักษณะข้างบน
เนี่ย
ข้างบนนี่มันเป็นไอ้
นี่กรองแสง
อ๋อไอ้นี่สเลนไอ้
ใช่ต้องกรองแสงเพราะว่ามัน
กองแสง
เป็นไม้อนุบาลไม้กราบกราบใหม่
แล้วไอ้ข้างบนนั่นแหละเป็นสังกะไอ้เป็นสังกะสี
พยางค์แล้วก็สแลนอีก
พยางค์พยางค์ข้างบน แล้วก็สแลน
ใช่ สแลน
แล้วก็สแลนอีกทีนึง
ใช่
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มันร้อนจัด
แต่คือตอนนี้ก็ร้อนนะเนี่ย
ร้อนอันนี้ร้อนกว่าอีก
เออแสดงว่ามันชอบร้อนๆนี่หรือไง
มันชอบอากาศร้อนๆอ้าวๆร้อนๆ
นี่ตอนนี้เราก็รดน้ำอันนี้เต็ม อันนี้ทำได้นานยังครับเนี่ยประมาณ เอ่อทำทุกวันไหมวันละนิด
สี่ถึงห้าวัน
ฮะอันนี้
เราขนเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาพอมันติดตัวไหนมันแข็งๆแล้วเราก็จะย้ายไปเข้าโรงเรือนนู้น
ฝั่งนู้น อันนี้ประมาณทักวันใหญ่ได้ ประมาณที่
มันก็
เป็นเดือนไหม
อืม
น่าจะเป็นเดือนครับ ให้รากเดิน
อืม
ต้นมันก็จะแข็งเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ก็ยังนี่มียังนิ่มๆอยู่
เอาแสไอ้นิ่มนี่แสดงว่ายังไม่ไม่งอกราก
รากมันยังเดินไม่ดี
อ๋อ อ๋อดูจากการจับ อ๋อ นี่ยังนิ่มๆอยู่
นิ่มๆ
ถ้าแข็ง ถ้ามันแข็งแรงมีน้ำมีรากมีเลี้ยงมันจะดูแข็งใช่ไหม
ใช่ครับมันจะแข็งระบีบเราจะปึ๊บ
ยัง อ๋อ โอเค อันนี้ยังไม่ใหม่เนาะ
ครับนี่ลงอนุบาลครับ
ไม่ใหม่ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า ผมอยากได้แบบนี้แหละอ่ะสมมุตินะ อยากได้ทำก็ไม่เป็น <laughs> ซื้อเป็นต้นแบบนี้ขายไหม
ขายครับ มันแล้วแต่สายพันธุ์มันอีกนะ ถ้าสายพันธุ์แพงปุ๊บแค่ graft ติดมันก็กระถางนึงก็หลายร้อย กระถางละเป็นพัน
อ๋อ ไอตอนนี้อะไรลองลองเล่าให้ฟังอะไรสวยๆ มีอะไรอะไรที่ดีนิยม อันนี้ไหมด่างๆนี่ไหม
อันนี้มัน
อ่ะ
มัน
เอาเดี๋ยวไม่ค่อยเท่าไหร
แต่ชื่อต้นไม้มันต้องถาม
ไม่เคยเท่าไหร่ ต้องถามแฟนอีกทีหนึ่งเอาหลากหลาย
แฟนเพราะว่าผมเป็นผู้ช่วยกราฟช่วยอะไรแบบ
อืม แสดงว่าแต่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 เราก็แต่เราก็ขายได้
เราผู้ช่วยรอบนอก ใช่เรากราฟ เราเป็นคนกราฟ
แต่แต่ไม่ถึงจะขายก็ขายได้ถ้าอ่อนๆแบบนี้แต่ราคาจะถูกหน่อย
ใช่แต่ว่าเราก็ส่วนมากเราจะไม่กล้าขายเพราะรากจะไม่เดิน
อ๋อกลัวมันตาย
ใช่เราก็ไม่มั่นใจไง
เอาเอาไปอยู่เขาเพราะว่าบรรยากาศที่เขาไปวางไว้มันอาจจะไม่เหมือนเอง
ครับใช่
อ๋อ โอเคครับ
ตรงนี้อย่างเย็นเลย
ต้องแน่ใจคือว่าติดแล้วอะรากเดินแล้วทุกอย่างติดแล้วถึงให้เขาไปได้
กลัวเสียชื่อ
ใช่ครับ เนี่ย อย่างนี้หนูมันเข้ามานี่
เออเอาดูรายการหนู
นี่
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟัง มันกัดเนี่ย
มันแทะเลยนะครับเนี่ยครับหนูมันกินนี่
มันกินเนี่ย อ๋อเหรอเออหนูกินเว้ย
เราเลยต้องให้อาหารเสริมมัน
เออ อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ มาหลากหลายพันธุ์เนาะสวยละลานตา
ครับมันหลายสายพันธุ์ชื่อมันโอ้ ชื่อมันซ้ำกันจำยาก
โอเคครับ
ต้องแฟนอ่ะค่อยแฟนเขาอยู่โรงเรียนทุกวัน
อืม โอเคครับ อันนี้ก็มาดูโรงเรือนครับ ที่พูดมาคือการคือการทำกราฟแล้วก็มีการอนุบาลต่อ
ครับ ใช่
เนาะเพราะนั้นก็
อนุบาลเสร็จเราก็จะเข้าไปโรงเรียนฝั่งนู้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูฟังหน่อยอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณถ้าสนใจก็มาติดต่อก็คุณทรงวุฒิศรีนา
ครับ
ก็บ้านดอนขวง
คุณเพ็ญพักพินิจพงศ์
ชื่ออะไรนะ
เพ็ญพักพินิจพงศ์
แฟนชื่อ เพนพัก
ชื่อเล่นชื่อเหมียว
ชื่อเหมียวมอเหมียวบ้านดอนขวง
มอเหมียวแคทตัส
<laughs> ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสามห้าสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
ครับ ก็มาซื้อมาหามาดูแลกันครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับครับ